อ่ามีคนถามว่าอย่างคนที่เขาชอบชอบขัดคนอื่นเนี่ยหลวงตาคือเหมือนขวางนะฮะ
ชีวิต ชีวิตลำบาก
อ๋อ
ในอนาคตทำอะไรก็โดนขวาง
ครับ
จะไปซื้อของก็โดนขวาง
อุปสรรคเยอะจะทำอะไรไหมฮะ
เออ เดินไปเอาต้นไม้ทับแล้ว
<laughs>
เอาไปขวางเขาไง
อืม
ชีวิตลำบากนะ
ครับ
ท่านจึงให้โมทนาบุญ
ให้คิดดี
ใช่
ฮะ
คือทุกอย่างมันมันเริ่มต้นจากมนุษย์นะ
ครับ
จุดศูนย์กลางในการเวียนว่ายตายเกิด คือโลกมนุษย์นี่แหละมนุษย์เนี่ย
อ๋อ
ต้องทำในโลกมนุษย์เนี่ยเกิดอีกทีไม่จะไปเกิดที่ไหนมันก็เกิดในโลกนี่แหละไม่จะเกิดที่ไหน
ครับ
มันเกิดจุดเริ่มต้นจุดจบ อยากสวยไม่ยากหรอกนะชาตินี้สวยน้อยหน่อยชาติหน้าต้องสวยยิ่งกว่าเก่าอีก
ครับ
สวยแบบแม่นางสามผิวอ่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นนะใครได้ยินก็อยากจะได้ไง
สามผิวนะ
เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองนะ อย่าไปที่ฐานสวยมากนะเนี่ยอยู่เนี่ยเดี๋ยวคนเขาแย่งกัน มนุษย์แย่งกันแล้วมันฆ่ากันนะเอ้าประวัติศาสตร์มีอยู่แล้วนี่
ประวัติศาสตร์
จะมาแย่งฆ่ากันเป็นเมืองเมืองเลยอ่ะมันเป็นกามภพกามภูมิในโลกมนุษย์เนี่ย
ครับ
กามคุณเข้าใจไหมกามคุณ กามมันมีคุณนะมันไม่ใช่มีโทษ ถ้าที่มีโทษมันมากเกินไป
ฮะ คำว่ากามเนี่ยหลวงตามันมันมันมีอะไรบ้างฮะ
มันมีวัตถุกามกับกิเลสกาม
อ๋อ
วัตถุกามมาที่เขาเห็นนั่นแหละบางคนไม่มีกามนะแต่มีวัตถุกาม
ครับ
กับพวกบ้านพวกรถพวกเยอะแยะนะ